ตอนนี้พูดถึงหน้าตาคุณบัญชาก็ยังเห็นในทีวีบ้าง
ฮะ ครับใช่ครับ
ที่แน่ๆคือพอเข้ามือถือนะ
ฮะ โอ้เจอกันเลยครับ
มาแล้วบีไทม์บัญชาชุมชัยเวช
ก็ไปทำ
ทำอะไรอยู่
สื่อออนไลน์ครับ เราเรียกว่า B Times B เพราะ B Boy และ Times ที่แปลว่าเวลานะครับ
นี่แปลอะไร บัญชามัน
B Times จริงๆ ก็แปลว่า business time
อ๋อไม่ใช่บัญชาไม่ใช่บัญชาไทม์
บางคนก็แปลว่าบัญชา time อะไร ก็ได้เลยฮะแล้วแต่จะแปลจริงๆมันก็เป็น
Business Time
business time นะครับก็เป็นรายการที่เราผลิตมีทั้งทีวีแล้วก็สื่อออนไลน์
ครับ ครับ
นะครับถ้าทางทีวีก็ร่วมกับทางช่อง 3นะครับทุกวันเสาร์เวลาตอนตี 5:30คือถ้าเป็นรายการทางทีวีเนี่ยผม
เดี๋ยวนะทีวีตอนวันเสาร์
ทุกวันเสาร์เวลาตี 5:30
ตี 5:30
นะครับครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ
ตี 5:30ถึง6 โมงเช้า
ตี 5:30ถึง6 โมงเช้า
ตรงๆนะ
คือยังไม่ตื่นหรอก
ไม่ใช่ ผมเพิ่งเข้านอน
โอ้ยโอ้ย โอ้นี่ชีวิตมนุษย์กลางคืนเลยเนี่ยโอ้โห
เอาจริงมนุษย์ค้างคาว
เรามนุษย์กลางคืนเลย
แต่ผมก็เจอคุณบัญชาในมือถือ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้แหละพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไงเราก็เลยมาเจอในมือถือได้นะครับทีนี้ออนไลน์เราก็จะมีเพจของเรานะครับมีจริงๆมีออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยทั้ง
ครับ ครับ
Facebook YouTube TikTok แล้วก็เว็บไซต์ใช้ชื่อว่า B Times เหมือนกัน
B Times
ใช่ครับก็จะเป็นเพจหรือว่าสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวกับเรื่องข่าวพวกเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศตามสไตล์ที่เราเป็นนักข่าวหรือว่าทำงานวงการเศรษฐกิจมา 20 ปี
ครับ
ก็อาศัยความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำเสนอมีไลฟ์ทุกวันนะครับแล้วก็
ทุกวันเหรอ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะยกเว้นเสาร์อาทิตย์พักผ่อนหน่อยนึง
มีเวลาไหมมีเวลาไหม
มีฮะเราเริ่มตั้งแต่ 8:30 Facebook
8:30 Facebook
8:30 Facebook B Time
ครับ
แล้วก็พอไลฟ์จบ1ชั่วโมงปั๊บเนี่ยนะฮะไปดูย้อนหลังได้แล้วใน1ชั่วโมงที่เรามี 7-8 เรื่องเนี่ยเราก็ตัดเป็นคลิปสั้นแต่ละประเด็นนะครับแล้วก็โพสต์เพราะฉะนั้น
ที่ไหนบ้าง
ทั้งสี่สื่อหลักออนไลน์เลย Facebook
Facebook YouTube TikTok
YouTube TikTok เว็บไซต์
X X ได้ป่ะ
X ด้วย
X ด้วยเว็บไซต์ด้วย
X ด้วยแล้วก็เว็บไซต์ด้วยเพราะฉะนั้นทุกวันเราจะมีวันละ3คลิป
อ๋อเหรอ
วันละ 3คลิปไม่รวมไลฟ์นะครับคือไลฟ์เราไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วเสร็จแล้วเราก็จะโพสต์3คลิปต่อวันนะฮะแล้วก็จันทร์ถึงอาทิตย์เลยอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนะจะ ทุกเช้า
ทุกเช้า 8:30 อันนี้สด
อันนั้นสดแล้วที่เหลือก็จะปล่อยคลิปจัดมา
แล้วที่เหลือก็จะปล่อยคลิปไปวันละ3คลิป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามนะครับวันหนึ่งก็คือได้ดูสด และได้ดู3คลิปเนี่ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันจันทร์ถึงอ้อ
นะครับ ก็เข้าไป search B Time เจออยู่แล้ว
ก็เข้าไป search ดูใช่ครับ B Time คือสดเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ขอพักผ่อน <laughs> มันเยอะไป
พักเป็นด้วยเหรอ
ต้องพัก
จริงเหรอ
ไม่ใช่เครื่องยนต์ <laughs> ครับอายุเยอะแล้ว
ผมเห็นเมื่อก่อนคุณบัญชาทำรายการนะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดนี่
ไม่หยุดเลยครับ
ใช่ไหม
เมื่อก่อนทำทีวีนะ7 วันเลยนะครับ
ผมก็เห็น
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ <laughs> นั่นตอนสมัยหนุ่มๆ
เออเหรอ
ตอนนี้มันเลิกหนุ่มแล้ว
ปรับตัวได้คนเคยทำงาน7 วัน
ก็มันก็จำเป็นอ่ะเราก็ต้องปรับตัวเราเองเพราะว่าคือพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็พฤติกรรมคนดูก็เปลี่ยนอย่างนี้คนก็มาดูเราแค่หน้าจอเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็เหรอ ใช่ครับแล้วดูเมื่อไหร่ก็ได้ anytime anywhere
แล้วแถม ดู ใช่อยากจะดูวันไหนอยากจะดูหรือดูตอนนี้ดูไม่จบเดี๋ยวเข้าไว้ก่อนแล้วมาดูใหม่อันเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้หมดแล้วไง
หรือไม่อยากดูก็ได้อะ
หรือไม่อยากดูก็ได้เลยเหม็นขี้หน้าก็ไม่เอาแล้วเจอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออ
เราก็ต้องปรับตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นคือพอโลกทุกวันนี้พอบอกว่าเราเคยทำ7
ครับ
วันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเทคโนโลยีมาช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นไง
ครับ
แล้วก็เข้ากับกลุ่มเป้าหมายที่เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมไงใช่ไหมเขาก็มาดูมือถือดูพวก
ใช่
gadget อะไรเยอะขึ้นทีวีก็อาจจะดูน้อยลงก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็คอนเทนต์มันก็จะเป็นแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เราก็ต้องปรับตัวครับนะครับ
5 วันใช่ไหม
5วันเลยนะฮะเราจะไปแบบเหมือนกับในทีวีแข่งขันเป็นสคริปต์แต่ว่าในออนไลน์เขาบอกไม่ต้องการแบบสคริปต์อะ
อ่า
เอาแบบมีอารมณ์มีสีสันมีเฮฮามีอะไรได้
มีครบ ซึ่งมีครบทุกรสอยู่แล้ว
เราก็เลยต้องมาปรับตัวเองนี่ครับ
เอ๊ะแต่ว่านี่ ปรมาจารย์ผมไม่อยู่
ใครเอ่ย
ผมนินทาแกหน่อยได้ไหม
ได้เอาดิ
แกทำงาน7 วัน ไม่ยอมหยุด
เหรอไม่พักเลยเหรอ
วันละหลายรอบ
โอ้โห
เช้ายันค่ำ
อายุเยอะด้วยนะ
อายุดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะ
เออ
เราใช้คำว่าปรมาจารย์นี่ก็ไม่น้อยแล้วนะ
ปรมาจารย์สุทธิชัยหยุ่นนะ
นี่แกดูอยู่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวแกมาดู
อ๋อนี่แกมาดูโอเค
เดี๋ยวแกชอบจับผิดผม
ใช่แต่ละ
ไม่แต่ว่าเป็นคน active จริงนะ
จริง
ทำงาน7 วันจริงๆนะ
7 วันเลยเหรอ ผมนี่ยังให้เสาร์ที่ต้องพักผ่อนอยู่นะเนี่ย
นี่คุณชัยอย่าดูผมนะครับผมกำลังจะนินทาครับ ล่าสุดไปต่างประเทศปกติก็ไม่ค่อยลานะ
ครับ
นั่งดูหน้าผมดูเฮ้ย แกทำรายการสดนะแกอยู่ต่างประเทศนะ
เหรอ โหทั้งที่เวลาไม่ตรงกันเนี่ยนะกับเมืองไทย
สี่ห้ารอบอ่ะ
4-5 รอบโอ้โห
เออ
นับถือแล้วครับถ้าอย่างนั้นนะ
นะครับ
โอ้โหขนาดผมไปต่างประเทศผมยังไม่ทำเลยนะ
นั่นแหละ
เหรอโอ้สุดยอดไม่
มนุษย์เหล็กมนุษย์เหล็ก
แต่ออนไลน์มันต้องทุกวันจริงนะ คือจะบอกว่าไงคือคนหยิบมือถือนาทีไหนก็ได้
ครับ
วินาทีไหนก็ได้ถ้าเป็นทีวีเนี่ย 1 ทุ่มต้องรออันนี้นี่
ครับ ไหม
เหนื่อยนะ
พูดไม่กี่นาทีนี่
โอ้แต่มันเหนื่อยนะ
เอาจริงๆผมจะหาเวลาทำรายการนะ
ครับ
เท่าไหร่คลิปกี่นาที
ก็ถ้าเป็นประเด็นสั้นๆคลิปหนึ่งไม่เกิน5 นาที
อะไรนะ
เรื่องเดียวไม่เกิน 5-6 นาทีถ้าเป็นเรื่องสั้นนะ
5 นาที
แต่ว่าคิดดูว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราต้องเล่าให้ได้ 7-8 เรื่องอะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
การทำรายการ
คืออันนี้
เตรียมเรื่องจะพูดเตรียมข้อมูลยังไง
ใช่ ใช่ หนึ่งหาข้อมูลดูประเด็นอยู่ในกระแสไหม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นประเด็นหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องแบบคือไม่ดูวันนี้ก็ได้มันก็ยังไม่ อะไรอะ ไม่ล้าสมัยมันก็จะมีข้อมูลแนวนี้ครบเลยแล้วก็เตรียมตอนกลางคืนเพราะว่าเราไลฟ์ตอนเช้าหรือตอนกลางวัน
อ๋อเตรียมกลางคืนอาจารย์
เราเตรียมกลางคืนเสร็จแล้วเราก็ปริ้นไปเลย 7-8 เรื่องใช่ไหมพอเช้าลุกมาปั๊บ 8:30 เจอกันเลยปั๊บไลฟ์ Facebook B Time เราก็เล่าไปเลย 7-8 เรื่องตามที่เราเรียงลำดับไว้จบชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยเราก็
เรียงเอายังเรียงยังไงอ่ะ
เรียงใช่ไหม
อันนี้เมื่อก่อนเมื่อหลังเอาหลักคิดยังไงอ่ะ
ก็เอาเรื่องที่หลักคิดก็คือว่าเอาเรื่องที่มันใกล้ตัวชาวบ้านก่อน
ครับ
แล้วก็เอาใกล้ตัวชาวบ้านแบบในประเทศก่อนแล้วเสร็จร้อยก็ออกไปต่างประเทศนะฮะเราก็ไล่กันเลยอย่างสมมติว่าตอนนี้เรื่องอะไรที่แบบมันใกล้ตัวชาวบ้านมากที่สุดโอ้ทุกคนก็บอกเลยข้าวของแพงหนี้สูงนะอะไรอะค่าครองชีพก็สูงถ้ามันมีข่าวที่เป็นแนวอย่างเงี้ยเราจะเอาเรื่องนี้เล่าก่อน
ใกล้ตัวก่อน
แล้วก็เล่าใกล้ตัวนะแล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างอย่างตอนนี้บอกร้านอาหารปิดกันเยอะเลยเงี้ยเราก็ไปหาข้อมูลเรื่องนี้
จริงไหมน้องเที่ยวจีนไม่มา
นักท่องเที่ยวจีนไม่มาร้านอาหารขายไม่ได้นะมีขนาดระดับมิชลินเนี่ยเชฟบางคนออกมาพูดว่าปีนี้เผาจริงเผาหลอกเรื่องนี้มันใกล้ตัว
อืม
เอานี่มาเล่าก่อน
อ่า
นะพอเล่าเสร็จปั๊บเราก็เริ่มขยับออกไปเรื่อยๆไปต่างประเทศจนกระทั่งไปจบต่างประเทศ
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วเรื่องนึงก็ประมาณ 5-6 นาที
ครับ
ครับ
ทำไมคนถึงตามคุณบัญชา แบบเอาที่ผมดูนะคือเมื่อก่อนคุณบัญชาทำแบบ ทำเล่นๆหรือเปล่า
เออเล่นๆไม่ได้จริงจัง
นั่งทำไลฟ์แล้วตอนหลังจริงจังแล้วคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะอะไรฮะ
แล้วก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ คือหนึ่งเราอยู่ในวงการสื่อมาก็20 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
เราทำแต่พวกหน้าจอใหญ่ๆทีวี
ต้องเห็นทางทีวี
เราขายแต่เสียงวิทยุอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเขียนบทความ
ครับ
magazine อะไรอย่างเงี้ยบอกวันนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องณเวลาจริงนะ
ครับ
แล้วก็คนจะดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเราสร้างถ้าพูดมาถ้าเป็นเรื่องสินค้าเหมือนเรามีแบรนด์ตัวเองมาเนี่ยแล้วเราไม่อยากสูญเสียความน่าเชื่อถือใน20 กว่าปีกับการที่บอกว่าเราเล่าเรื่องเศรษฐกิจเราเรื่องข่าวตรงนี้แล้วคนชอบกระชับเข้าใจง่าย
อืม
ยิ่งมีเวลาสั้นแล้วพูดแล้วรู้เรื่องโอ้ทุกวันนี้มึงหาคนที่มาคุยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เหนื่อยอยู่เราเลยว่าเฮ้ยแล้วเราจะเสียไอ้ตรงนี้ที่เราสร้างมาตั้ง20
ใช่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 
กว่าปีทำไมใช่ไหม
เออเออเออ
เราก็เลยมาทำแต่ไอ้ตอนทำนี่เราก็ฝืนตัวเราเองเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่เคยทำอย่างเงี้ย
คนเคยอยู่ทีวีนะ
คนอยู่ทีวีไม่ใช่หน้าจอเล็กๆเนี่ยต้องมานั่ง <laughs> คุยอย่างเงี้ยไม่เคยคุยเคยคุยพี่แต่
นี่ถามตรง
ฮะ
มีฟอร์มไหมคนฟอร์มใหญ่เว้ยมันบอก
มันในทีวี
เฮ้ยเคยอยู่ทีวีเว้ย
นั่นมันในทีวีไม่เลยไม่เลย
ไม่เลยคิดอ่ะ
เวลาคุยเดี๋ยวนี้เหรอคุยไปเดี๋ยวขอเบรกนะกินน้ำหน่อยเอาแก้วน้ำขึ้นมากินอย่างนี้นะคือ
อ่า ใช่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 
มันคือธรรมชาติ
ใช่แล้วคนชอบ
แล้วคนชอบอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่มีฟอร์มไม่มีแต่ว่าสไตล์มีนะแต่ฟอร์มไม่มีแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ ผมแทรกนะผมแทรกนะ
อ่าครับ
รักใครรู้จักกันเลยพูดได้เมื่อก่อนผมเข้ารายการของคุณจอมขวัญนะ
เออเออ
กับป้าต่อยคุณมโนชไทยรัฐอ่ะ
เออเออ
ที่เข้ารายการผมนะ
เป็นไง
ปวดฉี่เว้ย จอมขวัญบอกอยู่ก่อนไม่ได้ผมจะไปฉี่
เออ
ไม่แต่เราบอกว่าสไตล์รุ่นใหม่เหมือนกันเอง
เหมือนกันเอง
ใกล้ชิดแล้วก็ไม่ต้อง
ใช่
ไม่เฟกนะ
ใช่ครับ
ไม่เฟกแต่ก็ให้เกียรติคนดูด้วย
ถูกต้องไม่ใช่บอกอ่ะคัด ไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ไม่เฮ้ยไม่ไหวแล้วตอนนี้ฝนตกกลัวห้องน้ำปวดฉี่ขอไปก่อนจะมาอะไรเงี้ยคือเราก็พูดงี้ได้คือผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะกับวิธีการรับฟังข่าวสาร
เออ ใช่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  เออ อืมอืม ครับ
แล้วก็มันเป็นกันเอง เพราะอย่าลืมว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ในดูในห้องน้ำก็ได้เอาพูดตรงๆเลยว่า
ทุกใช่ห้องน้ำห้องส้วมเดินนะ
เข้าห้องน้ำโทษนะหนักเบาดูได้ถูกป่ะดูบนรถเมล์รถไฟใต้ดินขับรถดูได้หมดนะ
ก็ดูได้หมด ใช่ครับ
ถ้าทีวีนี่คือมันต้องกลับบ้านดู
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ